ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดช็อตนายกจับกรรไกรตัดทุเรียนถูกฉะยับค่ะทุบซ้ำจังหวะนรกอิ๊งค์ขอจับมือประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะ เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงกันอีกค่ะก็คือนายกเนี่ยได้เดินทางไปที่สวนรักตะวันเพื่อพบปะพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่ค่ะนำโดยนายกสมาคมทุเรียนไทยค่ะแล้วก็นายกก็มีการโชว์ตัดทุเรียนแต่ก็ไม่พลาดที่จะถูกพูดนะวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตัดทุเรียนของนายกรัฐมนตรีค่ะและล่าสุดถูกทุบซ้ำจังหวะนรกขอจับมือกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีหลายคนค่ะได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาต้นทุนการผลิตและผลผลิตจากเกษตรกรชาวสวนผลไม้และผู้ประกอบการรับซื้อผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกและก็แนวทางการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐที่สวนผลไม้อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะเมื่อเดินทางมาถึงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีรายงานสถานการณ์ในพื้นที่จากนั้นเกษตรกรและสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยค่ะร้องขอให้รัฐบาลช่วยผลักดันให้เกิดความยั่งยืนกับทุเรียนไทยนะคะสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนื่องจากนักลงทุนที่จะมาซื้อทุเรียนในไทยมีอยู่เพียงกลุ่มเดียวค่ะและก็ประเทศผู้ผลิตอื่นก็มีเพิ่มขึ้นค่ะต้องการให้รัฐบาลส่งเสริมแลบตรวจการส่งออกตั้งอยู่ในจังหวัดหลักที่มีผลผลิตของผลไม้นะอย่างเช่นจันทบุรีและก็ชุมพรค่ะเพื่อสร้างความสะดวกรวดเร็วนะให้กับผู้ประกอบการที่จะส่งออกทุเรียนสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเนื่องจากทุเรียนเป็นผลไม้ที่ต้องใช้เงินทุนสูงนะเพราะหากขาดตอนเนี่ยก็จะไม่สามารถกลับมาลงทุนซื้อทุเรียนที่ต้นทางได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังเรียกร้องให้ออกกฎกระทรวงหรือให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะในการบังคับใช้กฎหมายแก้ปัญหาทุเรียนอ่อนน้ำหนักไม่ได้ตามที่กำหนดรวมถึงแก้ไขปัญหาการขนส่งที่ติดปัญหาเรื่องหน้าด่านให้รัฐบาลเจรจากับประเทศคู่ค้าเพื่อให้ขนส่งได้รวดเร็วไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะด้านนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวนะจากการรับฟังจากสะท้อนปัญหาทั้งเรื่องราคาสินค้าแล้วก็ขอไปดูรายละเอียดกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างนะซึ่งที่เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงก็คือนายกเนี่ยได้เดินทางไปที่สวนรักตะวันค่ะเพื่อพบปะพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่นำโดยนายกสมาคมทุเรียนไทยนะแล้วก็นายกเนี่ยก็มีการโชว์ตัดทุเรียนด้วยนะแต่ก็ไม่พลาดที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะถึงการตัดทุเรียนของนายกนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
นายกครับหันมาด้านนี้หน่อยครับ
นายกครับหันทางนี้เลยครับ
นายกหันด้านนี้ครับ ด้านนั้นได้แล้วหันมาด้านนี้ครับ
นายกครับทางนี้ครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 19 พฤษภาคมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายปราโบโวซูบียันโตค่ะประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสาธารณสุขไทยกับกระทรวงสาธารณสุขแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะว่าด้วยความร่วมมือด้านสาธารณสุขเสริมสร้างความร่วมมือด้านสาธารณสุขในสาขาต่างๆค่ะจากนั้นผู้นำทั้งสองค่ะได้มีการแถลงร่วมกันพร้อมประกาศยกระดับความสัมพันธ์ไทยอินโดนีเซียสู่การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิติรวมถึงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของอาเซียนท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจโลกค่ะซึ่งในช่วงท้ายค่ะนายกรัฐมนตรียังกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีอินโดนีเซียสำหรับมิตรภาพอันอบอุ่นและหวังว่าจะได้มีโอกาสเยือนอินโดนีเซียในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะซึ่งในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการแชร์ภาพท่านนายกของเรานะขอจับมือกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะขณะที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็ยกมือไหว้ท่านนายกนะซึ่งในโลกออนไลน์ก็แซวกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นจังหวะนรกมากๆเลยทีเดียวนะอย่างพี่รอยตู้นพดลพรหมภาสิทธิ์ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าวัฒนธรรมอิสลามผู้ชายกับผู้ชายสามารถจับมือทักทายกันได้ตามปกติแต่สำหรับผู้หญิงแล้วจะห้ามจับมือทักทายกับผู้ชายส่วนผู้หญิงกับผู้หญิงที่สนิทกันแล้วเนี่ยจะทักทายด้วยการกอดและชนแก้มทั้งนี้ผู้ชายกับผู้ชายอาจมีการชนแก้มทักทายด้วยก็ได้ค่ะโดยกล่าวทักทายที่ใช้กันทั่วไปคืออัสสลามุอะลัยกุมค่ะนายกไทยคนนี้ตกลงเธอรู้อะไรบ้างค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ